สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราววิทยาศาสตร์น่ารู้กันอีกครั้งนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอแจ้งนิดหนึ่งว่า เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็เพื่อความบันเทิง แล้วก็เสริมความรู้กันไปนะครับ ไม่ควรนำไปใช้อ้างอิงในเชิงวิชาการนะครับผม วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องที่แบบยิ่งใหญ่มากๆคำถามที่ว่าสิ่งมีชีวิตแรกเริ่มบนโลกของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง จากสิ่งที่ไม่มีชีวิตกลายมาเป็นชีวิตเนี่ยครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นคำถามที่แบบว่าท้าทายความคิดมนุษย์มานานมากนะคะ นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกก็พยายามหาคำตอบกันอยู่ค่ะ ถึงแม้จะยังไม่มีคำตอบสุดท้ายแบบฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็มีแนวคิดที่อืมน่าสนใจมากๆ ที่เราจะมาลองดูกันวันนี้ค่ะ
ครับผม ก่อนจะไปถึงจุดกำเนิดเลยเนี่ย เราอาจจะต้องมาเคลียร์กันก่อนไหมครับว่าคำว่าชีวิตในแบบที่ง่ายที่สุดที่นักวิทยาศาสตร์มองหาในโลกยุคแรกเริ่มเนี่ย มันต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
เปลี่ยนแปลงหรือที่เรียกว่ากลายพันธุ์ได้ เพื่อเปิดทางให้เอ่อการคัดเลือกโดยธรรมชาติมันทำงานได้นะคะ
พอพูดถึงเก็บข้อมูลกับทำงาน ปัจจุบันนี้เรารู้กันว่า ดี เอ็น เอ ทำหน้าที่เก็บข้อมูลพันธุกรรมใช่ไหมครับ แล้วก็มีโปรตีนที่ทำหน้าที่ต่างๆ ในเซลล์ รวมถึงการช่วย ดี เอ็น เอ จำลองตัวเองด้วย ซึ่งเอ่อมันก็เลยดูเหมือนเป็นปัญหาโลกแตกนิดๆนะครับว่าตกลงแล้วอะไรเกิดก่อนกัน ไก่กับไข่ ดี เอ็น เอ กับโปรตีน เพราะว่าต้องใช้โปรตีนสร้าง ดี เอ็น เอ แต่โปรตีนเองก็ต้องอาศัยข้อมูลจาก ดี เอ็น เอ เอ๊ะ แล้วระบบที่มันซับซ้อนแบบนี้ มันจะเริ่มขึ้นมาได้ยังไงครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ นั่นคือปมปัญหาสำคัญเลย ซึ่งก็นำมาสู่สมมุติฐานหนึ่งที่ตอนนี้ถือว่าอืมได้รับความน่าเชื่อถือค่อนข้างมากนะคะ เรียกว่าสมมุติฐานโลกของ อาร์ เอ็น เอ หรือ อาร์ เอ็น เอ World Hypothesis ค่ะ
อาร์ เอ็น เอ World Hypothesis หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่า อาร์ เอ็น เอ มาก่อนเพื่อนเลยเหรอครับ ก่อนทั้ง ดี เอ็น เอ และโปรตีน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แนวคิดหลักก็คือว่า อาร์ เอ็น เอ เนี่ยอาจจะเป็นโมเลกุลสารพันธุกรรมแรกเริ่ม แล้วก็เป็นตัวทำงานหลักในยุคนั้นด้วย
เอ๊ะ อาร์ เอ็น เอ ตัวเดียวเนี่ยนะครับทำได้ทั้งสองหน้าที่เลยเหรอครับ ทั้งเก็บข้อมูลแล้วก็ทำงานด้วย เหมือนเป็นเอ่อมีดสวิสอะไรแบบนั้นเลย
<laughs> เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ ใช่ค่ะ อาร์ เอ็น เอ มีความพิเศษตรงนี้แหละค่ะ คือมันเก็บข้อมูลทางพันธุกรรมได้คล้ายๆ ดี เอ็น เอ แต่โครงสร้างอาจจะง่ายกว่า เป็นสายเดี่ยว และที่สำคัญคือ อาร์ เอ็น เอ บางชนิดที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าไรโบไซม์อะค่ะ มันสามารถพับตัวเองแล้วก็ทำหน้าที่เร่งปฏิกิริยาเคมีได้ คล้ายๆกับเอนไซม์ซึ่งปกติเป็นโปรตีนนะคะ
โอ้
เท่ากับว่า อาร์ เอ็น เอ ตัวเดียวสามารถทำได้ทั้งเก็บข้อมูล แล้วก็ทำงานพื้นฐานบางอย่างได้ด้วยตัวเอง แก้ปัญหาไก่กับไข่ไปได้เปราะหนึ่งเลยค่ะ
โอ้ น่าสนใจมากครับ แล้วทีนี้การจำลองตัวเองล่ะครับ ในโลกยุคโน้นที่ยังไม่มีเซลล์ ไม่มีกลไกซับซ้อนเหมือนทุกวันนี้ อาร์ เอ็น เอ มันจะเพิ่มจำนวนตัวเองได้ยังไง
อาศัยคุณสมบัติพื้นฐานของมันเลยค่ะ คือการจับคู่ของเบสที่เราคุ้นเคยกัน A คู่กับ U แล้วก็ G คู่กับ C ใน อาร์ เอ็น เอ นะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ มี อาร์ เอ็น เอ สายเดี่ยวเส้นหนึ่งลอยอยู่ในแหล่งน้ำหรือซุปเคมีบนโลกยุคโบราณ เมื่อมันเจอเบสอิสระอื่น ๆ ที่ลอยอยู่รอบ ๆ แล้วเบสเหล่านั้นสามารถเข้าคู่กับเบสบนสาย อาร์ เอ็น เอ เดิมได้ มันก็จะดึงเข้ามาต่อกันเรื่อย ๆ จนเกิดเป็นสายคู่สมขึ้นมาค่ะ
ครับ
ทีนี้พอมีปัจจัยภายนอกเข้ามาช่วย อย่างเช่น อุณหภูมิที่มันเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นในแหล่งน้ำตื้นๆ อะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะช่วยให้สายคู่ที่เพิ่งสร้างเสร็จ มันแยกออกจากกันได้
อ๋อ เหมือนใช้ความร้อนแยกสาย ดี เอ็น เอ ในห้องแลบ
คล้ายๆกันเลยค่ะ พอแยกออกมาแล้ว แต่ละสายเดี่ยวที่ได้ ก็เป็นแม่แบบในการสร้างสายคู่สมสายใหม่ต่อไปได้อีก วนไปแบบนี้เรื่อยๆ ก็เป็นการจำลองตัวเองแบบง่าย ๆ ค่ะ
แล้วการกลายพันธุ์ล่ะครับ ที่จำเป็นสำหรับวิวัฒนาการ มันเกิดขึ้นในกระบวนการนี้ได้ยังไง
คือกระบวนการจำลองตัวเองแบบง่าย ๆ ที่ว่ามาเนี่ยค่ะ มันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อาจจะมีการจับคู่เบสผิดพลาดไปบ้างเล็ก ๆ น้อย ๆทำให้ลำดับเบสบน อาร์ เอ็น เอ สายใหม่ที่ได้มันเพี้ยนไปจากต้นฉบับนิดหน่อย ซึ่งไอความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อย ๆ นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการกลายพันธุ์
ครับผม
การกลายพันธุ์นี้อาจจะทำให้ อาร์ เอ็น เอ ตัวใหม่ มีความสามารถต่างออกไป เช่น อาจจะจำลองตัวเองได้เร็วกว่าเดิม หรือว่าทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดีขึ้น พวกที่ได้เปรียบแบบนี้ก็จะค่อยๆ มีจำนวนมากขึ้นมากขึ้น ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการคัดเลือกโดยธรรมชาตินั่นเองค่ะ
ฟังดูเป็นกลไกที่เอ่อลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ แล้วแนวคิดโลกของ อาร์ เอ็น เอ เนี่ย มันมีหลักฐานอะไรมายืนยันบ้างไหมครับ หรือว่าเป็นแค่ทฤษฎีที่ฟังดูดีเฉย
มีค่ะ มีหลักฐานสนับสนุนที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะคะ อย่างแรกสุดเลยก็คือบทบาทของ อาร์ เอ็น เอ ในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตปัจจุบันนี่แหละค่ะ อาร์ เอ็น เอ ยังคงมีบทบาทสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่เป็นตัวส่งสารพันธุกรรม หรือจะเป็นส่วนประกอบหลักของไรโบโซม ที่เป็นโรงงานสร้างโปรตีนในเซลล์
จริงด้วยครับ ลืมไปเลย
แล้วการค้นพบไรโบไซม์ที่มีอยู่จริง ทั้งในธรรมชาติและที่เราสังเคราะห์ได้ในห้องทดลอง ที่มันทำงานเร่งปฏิกิริยาได้จริง ๆ อันนี้ก็เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลยค่ะ นอกจากนี้ นักวิทยาศาสตร์ยังประสบความสำเร็จในการทดลองสร้างระบบ อาร์ เอ็น เอ ในหลอดทดลอง ที่มันสามารถจำลองตัวเอง แล้วก็เกิดวิวัฒนาการอย่างง่าย ๆ ได้ด้วยนะคะ
โอ้มีการทดลองยืนยันด้วย แต่ถึงจะเป็นแนวคิดที่ดูแข็งแรงที่สุดตอนนี้ ก็ยังไม่ได้หมายความว่านี่คือคำตอบสุดท้ายใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ยังถือว่าเป็นสมมุติฐานที่แข็งแรงที่สุด แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ ยังมีคำถามสำคัญสำคัญที่รอคำตอบอยู่อีกเยอะเลยค่ะ เช่นว่าเอ่อโมเลกุล อาร์ เอ็น เอ แรกสุดเนี่ยมันก่อตัวขึ้นมาได้ยังไง จากสารเคมีพื้นฐานง่าย ๆ ที่ มีอยู่บนโลกยุคโบราณ หรือว่าการเปลี่ยนผ่านจากโลกที่ อาร์ เอ็น เอ เป็นใหญ่มาสู่โลกที่ ดี เอ็น เอ กับโปรตีนเข้ามามีบทบาทหลักอย่างในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร กลไกเป็นยังไง
อืม ครับ
ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็กำลังพยายามค้นคว้า วิจัย เพื่อหาคำตอบเติมเต็มช่องว่างเหล่านี้กันอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ แต่ถ้าให้ประมาณช่วงเวลาก็คาดว่าเหตุการณ์กำเนิดชีวิตแรกเริ่มเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณสัก สี่พัน ล้านปีถึง สามจุดห้า พันล้านปีที่แล้วนะคะ หลังจากที่โลกเริ่มเย็นตัวลงพอที่จะมีมหาสมุทรมีน้ำในสถานะของเหลวได้แล้ว
ครับผม ก็เรียกได้ว่าการเดินทางตามรอยหาจุดเริ่มต้นของชีวิต ก็ยังคงเป็นการผจญภัยทางปัญญาที่น่าตื่นเต้น และดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่เลยค่ะ และมันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ชวนให้เราคิดต่อได้อีกเยอะเลยนะคะ คือถ้าหากว่าโมเลกุลที่ดูเหมือนไม่มีชีวิตอย่าง อาร์ เอ็น เอ เนี่ยมันสามารถก่อกำเนิดขึ้นมาเองได้ แล้วก็มีวิวัฒนาการได้ภายใต้เงื่อนไขที่เหมาะสมบนโลกของเราเมื่อหลายพันล้านปีก่อน มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ ที่กระบวนการคล้ายๆกันแบบนี้อาจจะเคยเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะกำลังเกิดขึ้นอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้
โอ้โห เป็นคำถามที่เปิดโลกจินตนาการมาก ๆ เลยครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ